สิแกงก้านทูนใส่ปลากระป๋องจ้าทุกคน บ่ได้กินโดนแล้วเมนูนี่ มาจ้าพี่น้อง มาแต่กินแกงก้านทูนใส่ปลากระป๋องนำกันเด้อจ้า สิแกงก้านทูนใส่ปลากระป๋องจ้าพี่น้อง เมนูนี้เป็นเมนูที่บ่ได้กินโดนแล้วเด้อจ้า ก็สิคล้ายๆกับแกงบอนแหละเนาะ ใส่น้ำปลาแดกนัวๆ ใส่บักขามเปียกน้อยๆ ส้มไปลุย ซดน้ำฮ้อนๆ ผู้ใดเคยเฮ็ดกินเนี่ยจ้าเมนูนี้บอกยายดาวหน่อยเด้อ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ ก้านทูน บ่ฮู้ว่าทางอื่นเขาเอิ้นอิหยังเนาะ ก้านทูนบอนจืดบ่ กินกับตำบักหุ่งหวานดีขนาดนี้นี่ แกงใส่ปลากระป๋องสองกระป๋อง ซื้อมาจากตลาด ซื้อมาจากตลาดลาวคลองเตยจ้ะพี่น้อง เขาสิเฮ็ดเป็นมัดละ 20 บาทเด้ มัดก้านยาวๆเลยนะ นี่ใบอ่อนมัน แกงใส่แข้งพอดีเนาะ เบิ่งข่าวก็ โอ้ หัวใจหดหู่เนาะ น้ำท่วมแม่พี่น้อง ปล่อยมันอ่อนๆ เปิดปลากระป๋องแบบรุ่นนี้แบบเอาช้อนงัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นเอาแบบนี้มาขาย เพิ่นว่าราคามันถูก กระป๋องละ 20 บาท ตามแม่ครัวคือกันล่ะจ้ะ แต่ว่าใช้ช้อนงัดเอาเด้ ต้องเป็นช้อนหนาๆแข็งๆนี่พี่น้อง สิงัดได้ ช้อนอ่อนๆงัดบ่ได้เด้ เวลางัดก็งัดเบิ่งดีๆเด้อจ้า บ่ซั้นสิบาดมือ ค่อยดึงออกเอา งัดงัดงัดจั่งซี้ล่ะ ได้ปลาหลายชิ้นอยู่พี่น้อง ปลากระป๋อง ปลากระป๋องก็งัดแล้ว ผักก็ปอกแล้ว บัดนี้เฮาสิมาเตรียมน้ำแกงกันเนาะจ้า อันนี้คือพริกแกง ยายดาวตำไว้แล้ว น้ำเดือดน้อยๆก็ใส่พริกแกงลงไปโลด มักเผ็ดมักน้อยมักแบบใดก็ใส่ลงไปโลดเด้อจ้า สูตรไผสูตรมัน อันนี้ยายดาวก็ใส่บักขามเปียกไปหน่อยหนึ่ง คันบ่ส้มแล้วค่อยใส่นำก้นเนาะ คันใส่เทื่อเดียวเบิดเลยมันก็สิส้มแฮง มันสิแก้ไขบ่ได้ ผงนัวช้อนหนึ่ง แล้วก็สิใส่น้ำปลาแดก หม้อกำลังฟดเลยพี่น้อง รสชาตินี่บ่ต้องห่วงเด้อ ปรุงไผปรุงมัน แซ่บไผแซ่บมันเนาะ มักแบบใดก็ปรุงใส่แบบนั้นล่ะ น้ำปลาแดกข้นๆ เลยจ้า ใส่ไปบ่มีสูตรตายโตเด้อจ้าพี่น้อง บ่มีสูตร ใส่ไปเลยสองทัพพี คนให้เครื่องมันละลายเข้ากันเนาะจ้า รอหม้อเดือดแล้วเราจะค่อยมาอันนี้ใหม่ หม้อเดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้วเราก็สิเอาปลากระป๋องใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ปลากระป๋องสองกระป๋องเนาะมื้อนี้ ถ้าผู้ใดอยากได้น้ำในก้นหม้อก็ก้นปลากระป๋อง เอาน้ำร้อนเทใส่ หะๆ ลงไป ใส่เสร็จแล้วก็ปล่อยถิ้มไว้มันเดือดจักพักหนึ่งเนาะพี่น้อง ปลาสองกระป๋องนี่ก็ได้ชิ้นปลาหลายโตอยู่จ้า ใส่ลูกโดดไปจักหน่อยเพิ่มความเผ็ดเนาะ หม้อเดือดเสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลงไปจ้ะ ใส่ก้านทูนลงไป ก้านทูนน้อย อ่อนดีดี กินกับป่นกับแจ่ว กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เอามาแกงส้มหรือว่าเอาไปผัดก็แซ่บ บัดแกงเสร็จแล้วมันสิคือสายบัวเลยพี่น้อง คนให้มันยุบๆ จักหน่อย เราก็ปล่อยถิ้มไว้ ฟดแล้ว ยุบแล้วพี่น้อง ซิมเบิ่งแล้ว อุ้ย นัวขนาด แซ่บขนาด เป๊ะเลยเครื่องปรุง สดฮ้อนๆ โล่งคอดีขนาดเด้อพี่น้อง เพิ่น เนื้อปลากระป๋อง กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บ กินกับข้าวเหนียวก็เข้าท่าอยู่ มาจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า พี่น้องจ้า